สวัสดีครับ ในคลิปนี้เป็นคลิปที่สองนะครับ ในเรื่องลิมิตและความต่อเนื่องของฟังก์ชันนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะพูดถึงทฤษฎีบทเกี่ยวกับลิมิตนะครับ ในคลิปที่แล้วเนี่ยเราพูดถึงลิมิต แนวคิดของลิมิตนะครับ แล้วก็วิธีการหาลิมิตโดยการแทนค่าที่ใกล้เคียงกับค่าที่ลิมิต ค่าที่ x เข้าใกล้ค่าอะไรสักค่าหนึ่งนะครับ ที่เราแทนค่าเข้าใกล้ไปเรื่อยๆนะครับ กับวิธีการดูจากกราฟนะครับ ในวันนี้เราจะมาในคลิปนี้นะครับ เราจะมาพูดถึงทฤษฎีบทเกี่ยวกับลิมิตของฟังก์ชัน ซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะได้คำนวณนะครับ โดยการหาค่าของลิมิตผ่านทฤษฎีบทต่างๆนะครับ โดยทฤษฎีบทเกี่ยวกับลิมิตตัวแรกเลยก็จะเป็นเรื่องของการหาลิมิตนะครับ โดยกำหนดให้ a c a เล็ก c เล็กนะครับ a ใหญ่ b ใหญ่เป็นจำนวนจริง m กับ n เป็นจำนวนนับ ถ้า f กับ g เป็นฟังก์ชันที่มีโดเมนและ range เป็นสับเซตของเซตของจำนวนจริงนะครับ โดยกำหนดมาว่าลิมิตของ fx เมื่อ x เข้าใกล้ a นะครับ มีค่าเท่ากับ a ใหญ่ แล้วก็ลิมิตของ gx เมื่อ x เข้าใกล้ a นะครับ มีค่าเท่ากับ b ใหญ่นะครับ ตัวแรกนะครับ คล้ายๆกับกราฟตัวหนึ่งนะครับ ลิมิตของค่าคงที่ ลิมิตของค่าคงที่ใดๆ ก็จะเท่ากับค่าคงที่นั้นนะครับ อย่างเช่น ลิมิตของ สาม เมื่อ x เข้าใกล้ ห้า อย่างนี้นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ สาม ลิมิตของค่าคงที่ใดก็เท่ากับค่าคงที่นั้นเลยนะครับ ถ้ามีลิมิตของ c คูณกับฟังก์ชัน f นะครับ c คูณกับ fx นะครับ เมื่อ x เข้าใกล้ a เราจะได้ว่าเราเอา c ออกมาก่อน คล้ายๆกับเอา c ออกมาก่อนนะครับ ก็หาลิมิตของ fx เมื่อ x เข้าใกล้ a ก่อน ซึ่งลิมิตของ fx เมื่อ x เข้าใกล้ a เขากำหนดให้มาเป็น a ใหญ่ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่ามันก็คือ c คูณกับ a ใหญ่นั่นเองนะครับ ถ้ามีฟังก์ชันตั้งแต่ สอง ฟังก์ชันบวกหรือลบกันอยู่นะครับ ลิมิตของผลบวกหรือผลต่างของฟังก์ชัน สอง ฟังก์ชันนั้นก็จะเท่ากับการแยกหาลิมิตทีละฟังก์ชัน ก็คือลิมิตของ fx เมื่อ x เข้าใกล้ a บวกก็ได้หรือลบก็ได้นะครับ กับลิมิตของ gx นะครับ เมื่อ x เข้าใกล้ a ซึ่งลิมิตของ fx เมื่อ x เข้าใกล้ a ก็คือ a ใหญ่ ลิมิตของ gx เมื่อ x เข้าใกล้ a ก็คือ b ใหญ่ นั่นก็คือ a บวกกับ b หรือ a ลบกับ b ก็ได้ ในทำนองเดียวกันครับ ถ้าสมมุติว่าเป็นลิมิตของผลคูณของ สอง ฟังก์ชัน เมื่อ x เข้าใกล้ a เราก็จะสามารถคำนวณได้โดยใช้ลิมิตของ fx เมื่อ x เข้าใกล้ a อ่าแล้วก็คูณกับลิมิตของ gx นะครับเมื่อ x เข้าใกล้ a นะครับนั่นก็คือเป็นอะไรครับ มันก็คือ a คูณกับ b นั่นเอง หารกันก็เช่นเดียวกันนะครับหารกันก็เช่นเดียวกัน ก็สามารถแยกออกเป็นอ่าเล็กนิดนึงนะครับลิมิตของ fx เมื่อ x เข้าใกล้ a ส่วนด้วยลิมิตของ gx เมื่อ x เข้าใกล้ a ซึ่งก็คือลิมิตของ fx เมื่อ x เข้าใกล้ a ก็คือ a ลิมิตของ gx เมื่อ x เข้าใกล้ a ก็คือ b นะครับก็คือ a ส่วน b นะครับข้อที่หกนะครับลิมิตของ fx ทั้งหมดยกกำลัง n นะครับเมื่อ x เข้าใกล้ a นะครับข้อนี้ก็เท่ากับว่าเราให้เราหาอะไรก่อนครับให้เราหาลิมิตของ fx ก่อนเมื่อ x เข้าใกล้ a ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่นะครับเราก็เอาไปยกกำลัง n ซึ่งมันก็คือ a ยกกำลัง n นั่นเองข้อที่เจ็ดนะครับในทำนองเดียวกันกับข้อที่หกก็คือก็จะเป็นรากที่ n ของลิมิตก็คือหาลิมิตของ fx เมื่อ x เข้าใกล้ a ก่อนนะครับจากนั้นก็เอาไปถอดรากที่ n อ่ะซึ่งก็คือรากที่ n หรือกรณที่ n ของ a นั่นเองนะครับทีนี้วิธีการหาลิมิตอันนี้จะเป็นตัวที่เอาไปใช้ช่วยคำนวณเฉยๆนะครับเป็นเป็นตัวทฤษฎีที่เอาไปช่วยคำนวณลิมิตที่เราจะพูดถึงตัวแรกเนี่ยจะเป็นลิมิตของฟังก์ชันพหุนามนะครับซึ่งโดยปกติเนี่ยลิมิตของฟังก์ชันพหุนามเนี่ยก็จะได้จากการแทนค่าตัวแปรในฟังก์ชันนั้นด้วยค่าที่ x เข้าใกล้ค่าที่ตัวแปรตัวนั้นเข้าใกล้อย่างเช่นลิมิตของ x เมื่อ x เข้าใกล้ a ก็จะมีค่าเท่ากับ a ลิมิตของ x กำลัง n เมื่อ x เข้าใกล้ a ก็จะมีค่าเท่ากับ a นะครับยกกำลัง n ลิมิตของพหุนาม cn x cn x กำลัง n บวก cn ลบหนึ่ง x กำลัง n ลบหนึ่งบวกไปจนถึง c หนึ่ง x บวกกับ c ศูนย์ ก็จะเท่ากับการแทนค่า x ด้วย a นะครับเมื่อ x เข้าใกล้ a ก็แทน x ด้วย a ลงไปเลยก็จะเป็น cn a กำลัง n บวก cn ลบหนึ่ง a ยกกำลัง n ลบหนึ่งบวกไปเรื่อยๆจนถึง c หนึ่ง a แล้วก็บวกกับ c ศูนย์ นะครับเป็นเครื่องมือในการหาลิมิตตัวแรกเลยก็คือแทนค่าลงไปได้เลยนะครับ x เข้าใกล้อะไรก็แทนค่าตัวนั้นลงไปได้เลยนะครับแต่เมื่อแทนค่าไปแล้วครับ เมื่อแทนค่าไปแล้วเนี่ย อ่ะลองดูก่อนก็ได้ อย่างเช่น ตัวอย่างที่หนึ่ง นะครับ อย่างเช่นตัวอย่างที่หนึ่งในหน้าถัดมาหน้าสิบนี้นะครับ ตัวอย่างที่หนึ่งบอกว่าให้หาลิมิตของฟังก์ชัน ตัวนี้สามารถแทนค่าหาได้เลย เช่นลิมิตของลบสิบเมื่อ x เข้าใกล้สอง อันนี้เป็นลิมิตของค่าคงที่ครับ ลิมิตของค่าคงที่ก็เท่ากับค่าคงที่นั้นก็คือลบสิบ ลิมิตของ x เมื่อ x เข้าใกล้เจ็ดก็แทนเจ็ดลงไปก็เป็นเจ็ด ลิมิตของ x กำลังสี่เมื่อ x เท่ากับกรณที่สองของสองก็เป็นกรณที่สองของสองทั้งหมดยกกำลังสี่ ซึ่งก็จะได้เท่ากับ สี่ ใช่ไหม อ่ะลิมิตของเศษสองส่วนสาม x ทั้งหมดยกกำลังห้าเมื่อ x เข้าใกล้ลบหนึ่งก็เอาเศษสองส่วนสามออกมาก่อน จากนั้นก็หาลิมิตของ x กำลังห้าเมื่อ x เข้าใกล้ลบหนึ่งก็คือลบหนึ่งทั้งหมดยกกำลังห้า เป็นลบหนึ่งใช่ไหมครับลบหนึ่งทั้งหมดยกกำลังห้าเป็นลบหนึ่ง ก็เป็นลบเศษสองส่วนสาม นะครับ ลิมิตของ สาม เอ็กซ์ ยกกำลังสี่บวก เจ็ด เอ็กซ์ เมื่อ x เข้าใกล้ลบสองแทนค่าเลยครับก็เป็นสามคูณลบสองทั้งหมดยกกำลังสี่ นะครับแล้วก็บวกกับ เจ็ด คูณกับ ลบสอง ก็จะเป็น ลบสองทั้งหมดยกกำลังสี่เป็นสิบหกคูณสามเป็นสี่สิบแปดบวกกับลบ สิบสี่อ่ะคิดเลขออกมา ก็เป็นเท่าไหร่ครับเป็น สามสิบสี่ นี่ครับก็แทนค่าลงไปได้เลยตัวอย่างที่ข้อที่หกก็เช่นเดียวกัน อ่ะแทนค่าลงไปได้เลย นะครับ อ่ะทีนี้ถ้าแทนค่าแล้วเนี่ย ถ้าแทนค่าลงไปแล้วเนี่ย นะครับ ทฤษฎีบทนี้ก็ยังคงเป็นจริงสำหรับลิมิตทางเดียว นะครับด้วยจากทฤษฎีบทที่พูดถึงเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็เป็นจริงสำหรับลิมิตทางเดียวด้วยก็คือถ้าลิมิตเข้าใกล้ a ทางซ้ายหรือลิมิตเข้าใกล้ a ทางขวาเนี่ยก็สามารถเอา a ทางซ้ายกับ a ทางขวาก็คือเอา a ไปแทนได้เลย นะครับถ้าแทนแล้วไม่มีปัญหาอะไร แต่ถ้าแทนแล้วนะครับในกรณีที่ เอฟ เอ เป็นศูนย์หรือ จี เอ เป็นศูนย์นะครับหรือ เอฟ เอ เป็น เข้าใกล้อนันต์หรือเข้าใกล้ลบอนันต์เข้าใกล้ infinity หรือลบ infinity จี เอ เป็น infinity หรือลบ infinity นะครับเมื่อแทนค่าไปแล้วปรากฏว่า ปรากฏว่า นิพจน์ที่ถูกแทนค่าไปมันอยู่ในรูปเจ็ดรูปนี้ครับ เจ็ดรูปนี้ก็คือ ศูนย์ส่วนศูนย์ infinity ส่วน infinity ศูนย์คูณ infinity infinity ลบ infinity ศูนย์ยกกำลังศูนย์ infinity ยกกำลังศูนย์แล้วก็หนึ่งยกกำลัง infinity เนี่ย ลิมิตที่ถูกแทนค่าแล้วอยู่ในรูปแบบแบบนี้นะครับเราจะเรียกมันว่ารูปแบบที่ไม่กำหนดนะครับหรือ inter intermediate intermediate นะครับ indeterminate indeterminate นะครับ indeterminate ไม่มี r นะครับ indeterminate indeterminate form หรือ if if นะครับลิมิตลักษณะนี้จะอยู่ในรูปที่ยังไม่กำหนดรูปแบบนะครับอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราแทนค่าแล้วมันอยู่ในเจ็ดรูปแบบนี้ซึ่งเราจะเจออยู่น่าจะในระดับมัธยมจริงๆจะเจอศูนย์ส่วนศูนย์เนี่ยครับตัวที่เราจะเจอบ่อยๆศูนย์ส่วนศูนย์นะครับที่จะเจอศูนย์ส่วนศูนย์นะครับ infinity ส่วน infinity ก็ไม่ค่อยไม่ค่อยเจอนะแล้วก็มี infinity ลบ infinity เนี่ยที่เราจะเจอนะครับประมาณสาม สามรูปแบบนี้นะครับอ่ะซึ่งถ้าเจอในรูปแบบหนึ่งในเจ็ดรูปแบบนี้นะครับจะยังตอบไม่ได้เสียทีเดียวนะครับว่าลิมิตหาค่าได้หรือไม่ให้เราไปจัดการก่อนนะครับโดยสรุปจากทฤษฎีบทก็คือแทนค่าลงไปก่อนเลยครับเจอลิมิตแทนค่า x เท่ากับ a ลงไปใน fx เหมือนกับการหาค่า f ที่ a ปกติถ้าแทนลงไปแล้วปรากฏว่าแทนลงไปแล้วปรากฏว่าหาค่าได้ก็ตอบเลยนะครับหรือถ้าแทนลงไปแล้วมันออกอยู่ในรูปจำนวนจำนวนหนึ่งที่ไม่ใช่ศูนย์แล้วส่วนด้วยศูนย์แบบนี้ครับ a ส่วนศูนย์ถ้า a มันไม่ใช่ศูนย์มันก็เป็นรูปแบบที่ไม่นิยามอยู่แล้วนะครับในทางคณิตศาสตร์เราก็บอกว่ามันหาค่าไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นถ้าแทนค่าแล้วไม่มีปัญหาตอบค่านั้นถ้าแทนค่าแล้วเป็น a ส่วนศูนย์เป็นตัวเลขตัวหนึ่งที่ไม่ใช่ศูนย์ส่วนศูนย์ให้ตอบว่าหาค่าไม่ได้แต่ถ้าแทนแล้วปรากฏว่ามันออกมันอยู่ในรูปอะไรครับศูนย์ส่วนศูนย์หรือ infinity ส่วน infinity เนี่ยนะครับถ้าแทนแล้วออกมาเป็นแบบนี้ก็จะมีเครื่องมือมาให้ตัวมีเครื่องมือมาให้อยู่สองตัวในเบื้องต้นนะครับมีเครื่องมือมาให้สองตัวเครื่องมือตัวแรกเป็นเครื่องมือแบบมอต้นธรรมดานะครับก็คือการแยกตัวประกอบก็จัดการแยกตัวประกอบของนิพจน์หรือพหุนามที่อยู่ในฟังก์ชันที่เป็นฟังก์ชันนั้นนะครับออกแล้วก็โดยมากก็มักจะตัดกันได้นะครับหรือไม่ก็คูณด้วย conjugate นะครับหรือไม่ก็คูณด้วย conjugate นะครับ ถ้าแทนแล้วนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่ามันจะอยู่ในรูปแบบ ลักษณะแบบไหนนะครับ ขึ้นอยู่กับความสะดวก โดยมากปกตินิพจน์ที่อยู่ในรูปที่เราจะคูณด้วยคอนจูเกตก็มักจะเป็นนิพจน์ที่เป็นไงครับ อ่าใช่ครับที่ติดราก นะครับ ส่วนถ้าเป็นฟังก์ชันพหุนามธรรมดาก็แยกตัวประกอบ ส่วนตัวสุดท้ายเป็นเครื่องมือที่ ที่ เป็นที่นิยมมาก แต่ว่าตอนนี้ถ้าถ้านับจากเนื้อหาที่เราเรียนมันยังไม่ถึง มันจะอยู่ในบทถัดไป นั่นก็คือใช้กฎของโลปิตาล นะครับ กฎของโลปิตาล ซึ่งเขาก็จะเรียกอะไรนะ กฎ L Hospital ไหม นะครับ L Hospital นะครับ โลปิตาล ซึ่ง ตั้งตามชื่อนักคณิตศาสตร์คนหนึ่ง แต่เขาบอกว่า เมื่อมีการค้นพบหลักฐานมานะครับ นอกเรื่องนิดนึง มีการค้นพบหลักฐานมาว่าจริงๆแล้วโลปิตาลไม่ได้เป็นคนคิด นะครับ เป็นอาจารย์ของโลปิตาลท่านหนึ่ง เป็นเป็นอาจารย์ของโลปิตาลเป็นคนคิด แต่ว่าคนที่เอามาใช้แล้วเกิดเหมือนกับว่าเป็นที่รู้จักนะครับ ก็กลายเป็นโลปิตาลแทน หลักฐานนั้นเกิดที่หลังจากหลังจากที่โลปิตาลกับคนคิดน่าจะเสียชีวิตไปนานแล้ว นะครับ อ่า นะครับ อาอาจารย์ของโลปิตาลเป็น เป็นหนึ่งในนักคณิตศาสตร์ตระกูลนักคณิตศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่มากตระกูลหนึ่งของโลกก็คือตระกูลแบนูรีนะครับ คุณไม่แน่ใจว่า เป็นใครสักคนหนึ่งในตระกูลนี้แหละนะครับ ตระกูลแบนูรี อ่ะ ทีนี้มาดูครับ ถ้าสมมุติว่าแทนค่าแล้วไม่มีปัญหาอะไรก็แทนเลยนะครับ อย่างเช่นในหน้า สิบเอ็ด เนี่ยแทนค่าแล้วต่อจากเมื่อกี้เนี่ยนะครับ ก็แทนค่าได้เลย แทนค่าแล้วถ้าออกมาเป็น จำนวนจำนวนหนึ่งก็แทนตอบไปเลย แต่ถ้าออกมาแล้วอยู่ในรูปตัวเลขตัวหนึ่งที่ไม่ใช่ ศูนย์และส่วนศูนย์ก็ ก็สามารถตอบได้เลย อย่างเช่นในข้อสิบนะครับ ในข้อสิบเนี่ยถ้าแทนแล้วปรากฏว่ามันจะเป็นลบสามทั้งหมดยกกำลังสองลบหนึ่งแล้วก็ส่วนด้วย ลบสาม บวกสามซึ่งมันออกมาเป็นแปดส่วนศูนย์ แปดส่วนศูนย์ก็เป็นไงครับ ก็หาค่าไม่ได้ นะครับ ก็ตอบไปเลยว่าหาค่าไม่ได้ นะครับ แต่ถ้าแทนแล้วออกมาเป็นจำนวน ก็ตอบนะครับ อย่างเช่นตัวนี้ ก็เป็นอะไรครับ สิบ ยกกำลังสองลบสามคูณหนึ่ง ก็เป็น สิบ ยกกำลังลบหนึ่งนะครับ สิบ ยกกำลังลบหนึ่งก็คือ อ่ะเศษหนึ่งส่วนสิบ แทนได้แทนเลยนะครับ ก็หลุดออกมาธรรมดาเลย อ่ะอันนี้ให้ลองทำเอง ทีนี้ดูหน้า สิบสอง ตัวที่เราจะพูดในวันนี้เป็นเครื่องมือตัวตัวแรกอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือ เครื่องมือที่ใช้ในการหาลิมิตของฟังก์ชันที่อยู่ในรูปศูนย์ส่วนศูนย์นะครับหรือ infinity ส่วน infinity ก็แล้วแต่โดยการแยกตัวประกอบอ่ะเราลองแทนค่าลงไปก่อน ถ้าสมมติว่าเราแทนค่าลงไปลิมิตของ x กำลังสองลบสี่เมื่อส่วน x กำลังสองบวก x ลบหกเมื่อ x เข้าใกล้สองแทนค่า x ด้วยสองลงไปเป็นสองกำลังสองลบสี่ส่วนด้วยสองกำลังสองบวกสองลบหกซึ่งออกมาเป็นอะไรครับ เป็นศูนย์ส่วนสองกำลังสองเป็นสี่บวกสองเป็นหกลบหกเป็นศูนย์นะซึ่งเป็นศูนย์ส่วนศูนย์ซึ่งอันนี้เป็นรูปแบบที่ยังไม่กำหนด เราก็จะมาพิจารณา x กำลังสองลบสี่ส่วนด้วย x กำลังสองบวก x ลบหกอ่าก็ใช้ความรู้มต้นครับ แยกตัวประกอบออกข้างบนเป็นผลต่างของกำลังสองก็เป็น x ลบสองคูณกับ x บวกสองข้างล่างแยกตัวประกอบเป็นสองวงเล็บ ก็เป็น x เป็น x ก็เป็นสาม สองเป็นหก สาม สองเป็นหกอยากได้บวกหนึ่งก็เป็นบวกสามแล้วก็ลบสองซึ่งก็จะเห็นว่าเราสามารถทำไงครับ เราสามารถตัด x ลบสองกับ x ลบสองออกได้ ก็จะเหลือเพียงแค่อะไรครับ x บวกสองส่วนด้วย x บวกสามอ่ะพอเหลือแค่นี้ลองหยิบไป take limit เข้าไปดูอีกทีหนึ่งครับ เพราะฉะนั้นลิมิตของ x บวกสองส่วนด้วย x บวกสามเมื่อ x มีค่าเข้าใกล้สองก็แทนสองลงไปดูอีกรอบหนึ่งครับสองบวกสองเป็นสี่ส่วนด้วยสองบวกสาม สองบวกสองก็เป็นสี่ใช่ไหมสองบวกสามก็เป็นห้าก็ได้ลิมิตเป็นเท่าไหร่ครับเป็นสี่ส่วนห้าอ่ะข้อที่สองลองแทนในใจก็ได้ครับ ข้างล่างลบห้าบวกห้าเป็นศูนย์ข้างบนลบห้าทั้งหมดยกกำลังสองเป็นยี่สิบห้า ยี่สิบห้าลบยี่สิบห้าก็เป็นศูนย์ใช่ไหมก็ออกศูนย์ส่วนศูนย์เพราะฉะนั้นก็แยกตัวประกอบครับ อันนี้อยู่ในรูปที่แยกตัวประกอบได้ข้างบนผลต่างของกำลังสองก็เป็น x ลบห้ากับ x บวกห้าข้างล่างเป็น x บวกห้าเมื่อ x เข้าใกล้ลบห้าก็สามารถตัด x บวกห้าออกได้ ก็จะเหลือเพียงแค่ลิมิตของ x ลบห้าเมื่อ x เข้าใกล้ลบห้าแทนค่า x ด้วยลบห้าลงไปก็เป็นลบห้าลบห้าเป็นลบสิบนั่นเองนะครับก็แบบนี้ไม่ยาก นะครับอ่ะข้อสามข้อสามข้อสี่ ข้อห้า อ่ะพวกนี้เดี๋ยวให้ลองไปทำต่อนะครับ อ่ะอันต่อมาก็คือ ตัวอย่างที่สามเนี่ยอยู่ลักษณะเป็นสังยุค นะครับซึ่งสังยุคเนี่ย ในสังยุคปกติเราอาจจะเจอสังยุคที่คูณด้วยตัวส่วนอ่ะดูตัวอย่างที่ตัวอย่างที่สามดูข้อสองก่อน นะครับก็ลองแทนค่า x ด้วยหนึ่งลงไปปรากฏว่าแทน x ด้วยหนึ่งข้างบนเป็นศูนย์แทน x ด้วยหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งกำลังสองเป็นหนึ่งบวกสามเป็นสี่ใช่ไหมครับสี่รูทสี่เป็น สองลบสองเป็นศูนย์นะครับก็เป็นศูนย์ส่วนศูนย์ งั้นมันแทนออกมาแล้วมันเป็น ศูนย์ส่วนศูนย์เนาะ ศูนย์ส่วนศูนย์ก็ยังไม่กำหนดอ่ะเราไปพิจารณา นิพจน์ x ลบหนึ่งส่วนด้วย อ่ะรากที่สองของ x กำลังสองบวกสาม อ่ะแล้วก็ลบออกสอง คูณมันด้วยสังยุคครับ สังยุคในที่นี้เป็นสังยุคของตัวส่วน นะครับคูณสังยุคของตัวส่วนก็จะเป็นอะไรครับ root x กำลังสองบวกสาม สังยุคก็คือนิพจน์ที่ทำให้เป็นผลต่างของกำลังสองก็คืออันนี้เป็นหน้าบวกลบหลังก็คูณกับหน้าบวกหลังเข้าไปคูณตัวส่วนแล้วก็เอาไปคูณตัวเศษ นะครับ x กำลังสองบวกสาม อ่ะแล้วก็บวกสองเข้าไป อ่ะ ออกแรงนิดนึงครับข้างบนเป็น x ลบหนึ่ง คูณกับ root x กำลังสองบวกสาม แล้วก็บวกสอง ส่วนด้วย อ่ะเป็นผลต่างของกำลังสองเพราะฉะนั้นตัวหน้าก็จะเป็น x กำลังสองบวกสามนะครับพอยกกำลังสองแล้วกรณ root สองมันก็หายไปแล้วข้างหลังก็จะเป็นอะไรครับ เป็นลบสี่ ซึ่ง ก็จะออกมาเป็นอะไรครับข้างบน ตัวเศษ เหมือนเดิมครับไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมัน ยังไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันเพราะถ้าคูณก็น่าจะยุ่งยากนะครับเอาเก็บไว้ก่อน นะครับอ่าตัวเศษเอาเก็บไว้ก่อน ตัวส่วน x กำลังสองบวกสามลบสี่ได้ x อะไรครับ คิดในใจนิดนึงเนาะ ได้เป็น x กำลังสองลบหนึ่งอ่ะอยู่ในรูปผลต่างของกำลังสองอีกแล้วครับ x กำลังสองลบหนึ่งก็แยกออกเป็น x ลบหนึ่งกับ x บวกหนึ่งครับก็ตัด x ลบหนึ่งทิ้งสังเกตตัวปัญหาคือตัวนี้แหละครับ น่าจะไม่มีปัญหาแล้วหลังจากตัดทิ้งไปอ่ะเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่า ลิมิต ของ x ลบหนึ่งส่วนด้วย root x กำลังสองบวกสาม แล้วลบสองเมื่อ x เข้าใกล้หนึ่ง ก็คือตัวนี้ นะครับตัวที่เราจัดรูปเมื่อกี้นี้ นะครับ ก็คือ ลิมิตของ อ่า root x กำลังสอง บวก สาม แล้วก็บวกสอง นะครับส่วนด้วย x บวกหนึ่งเมื่อ x เข้าใกล้หนึ่งก็แทนค่า x ด้วยหนึ่งลงไปครับก็จะกลายเป็นหนึ่งกำลังสองบวกสามติดรูทอยู่แล้วก็บวกกับสองส่วนด้วย ส่วนด้วยหนึ่งบวกหนึ่ง ก็เป็น หนึ่งบวกสามเป็นสี่รูทสี่ได้สองบวกสองส่วน สอง สี่ส่วนสองก็คือสองนั่นเอง นะครับ อ่าในบางกรณีเราอาจจะไปเจอสังยุคตัวเศษ อ่าอย่างเช่นข้อแรกเนี่ยครับ เราอาจจะไปเจอสังยุคตัวเศษอย่างเช่น ลิมิตของ รากที่สองของ x บวกสิบหกลบสี่แล้วก็ส่วนด้วย x ซึ่งแทนค่าออกมาเป็น ศูนย์บวกสิบหกเป็นสิบหกรูทสิบหกได้สี่ สี่ลบสี่เป็นศูนย์ ศูนย์ส่วนศูนย์ อ่ะ พอมันเป็นศูนย์ส่วนศูนย์เราก็หยิบเอาฟังก์ชันหรือนิพจน์ตัวนี้มาพิจารณา รากที่สองของ x บวกสิบหก อ่าแล้วก็ลบด้วยสี่ นะครับส่วนด้วย x ก็คูณด้วยสังยุคในที่นี้สังยุคที่เราจะคูณเป็นสังยุคของตัวเศษ อ่าเป็นสังยุคของตัวเศษก็คือ root x บวกสิบหก นะครับแล้วก็บวกกับสี่อ่าคูณด้วยอะไรก็ส่วนตัวเศษก็ไปคูณตัวส่วนตัวนั้น x บวกสิบหกแล้วก็บวกกับสี่ อ่ะคำนวณ ข้างบนเป็นผลต่างของกำลังสองอยู่แล้วครับพอคูณด้วยสังยุคมันก็จะกลายเป็น x บวกสิบหก แล้วก็ลบออกเท่าไหร่ครับ ลบออกสี่กำลังสองเนาะสิบหก ส่วนด้วย เดิมมี x อยู่ก็คูณกับ root x บวกสิบหก อ่ะแล้วก็บวกสี่ ก็จะเห็นว่าบวกสิบหกกับลบสิบหกก็ตัดกันไปแล้วก็มีอะไรครับ x ตัวนี้ก็ตัดกันได้ ก็จะเหลือ เท่าไหร่ครับเหลือเศษหนึ่งส่วน root x บวกสิบหกนะครับแล้วก็บวกสี่น่าจะไม่มีปัญหาแล้วครับข้างบนเป็นหนึ่งถ้าข้างล่างเป็นศูนย์มันก็จะออกหาค่าไม่ได้นะครับแต่ถ้ามันไม่ใช่ศูนย์ก็หาค่ามันออกมาเพราะฉะนั้นลิมิตของ x root x บวกสิบหกนะครับลบด้วยสี่ส่วนด้วย x เมื่อ x เข้าใกล้ศูนย์ก็คือลิมิตของเศษหนึ่งส่วน root x บวกสิบหกอ่าแล้วก็บวกกับสี่เมื่อ x เข้าใกล้ศูนย์แทน x ด้วยศูนย์ลงไปครับก็เป็นหนึ่งส่วน root สิบหกบวกสี่ก็เป็นหนึ่งส่วนแปดนั่นเองนะครับอ่ะนั้นก็อันนี้เป็นตัวอย่างเบื้องต้นนะครับก็มีตัวอย่างที่อยู่ในเอกสารนะ